สำบายดี สำบายดีพี่น้อง สำบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบกันอีกแล้วพี่น้อง พบกันมื้อนี้ในบรรยากาศตอนใกล้สิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ไปตามหางัวซะก่อน ไปตามหางัวซะก่อนพี่น้องเอ้ย งัวหาย มาแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ไปไส ไปทางใดล่ะเด้ โอ้ ทางฟ้าใกล้สิมืดแล้ว ไปลักเขากินเฟืองเขาอีกแล้วบ่ เห็นจ้อย มานำเอางัว ยัง ยัง ค่ำแล้วก็หาอะไรงัวนี่ งัวก็มอเข้าคอกนะเว้ย เทิงฟ้าก็สีครึ้มๆ อีกแล้ว ผู้เป็นอะไรทางนั้น ทางพุ้น มีคนมาเพิ่มบ่อยู่ศูนย์กักตัว แม่นเลยพี่น้อง มีคนมาเพิ่ม เพิ่มมาเรื่อยๆ ลัก ลัก <coughs> ค่ำบ่ฮู้จักคอกจักลักเบ้อ ได้พี่น้อง มิดจีรีเลย ค่ำมาบ่ได้ยินเสียงรถดอก บ้านเฮากันแนวนี้แหละ สอยม้อย นำมาให้พ่อแม่ผูกกันไว้ เฮ้ย งัวน้อยๆ นี่กินนม สอง สี่ เอาสองโตไปใส่
มาใหม่เจ้าเขา
เฒ่าแม่มันสิเฮ็ดกินสู่กินพี่น้องเอ้ย
สิป่นปลาพี่น้องเอ้ย
ป่นปลาดุก
ป่นปลาดุกน้อย ป่นปลาดุกใหญ่ เย็นก่อน โอ้ จะบ่เห็นโต มีแต่น้ำ
จนบ่เห็นโต <laughs> ป่นปลาดุกกินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย ว้า เทิงฟ้าเป็นอันนี้พี่น้อง ค่ำมืดลงแลงแล้วเป็นอะไรเทิงฟ้า ท้องฟ้า กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ป่นปลาดุกน้อย หรือว่าปลาดุกนาหั่นแหละ คือมืดแท้เนาะ
ป่นปลาดุกน้อย มันปลาดุกใหญ่ดอก
ไฟก็บ่ฮู้กันแล้ว เนาะ ป่นปลาดุก อันนี้สิเป็นหมกเขียด แจ่วปลาแดกสับพี่น้องเอ้ย ผักนี่ ว้าย สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ว้าย ใส่กันเลยเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา กินข้าวนำกัน
ผักกาดมันแซ่บเลย มันบ่เบิดดอกผักมาไว้
แจ่วปลาแดกสับ มาแต่สุรินทร์ ไม่ต้องเทนหรอก แต่โดนละ
มันปลาดุกนา
ปลาดุกนาเนาะ
มันปลาดุกเลี้ยงนะ
แตงคืออยากแก่ละ
แตงเสียไว้เนาะ มันสุกไปนี่บ่
บ่เคยเลย จักแนวหมากแตงเนี่ย แตงลายๆ จักแนวหมากแตงเนี่ย
แกงเวียดน่ะ
แกงเวียดบ่
บางคนว่ามันจางแซ่บเลย
ก็
หวาน
เอาแนวหวานๆ หมากแตง ลองหมากปลาแดกสับ ເອີ ຄືນີ້
ຍັງ
ຢາກຕັບ
ໄຫນ ມັນບອກມັນຫວານ ມັນຈະຫວານໆ ມາຈາກ
ບໍ່ຈ້ຳພີ່ນ້ອງ ປົ່ນນະ ຄຸຍເອົາໂລດ.
ວ່າມີສອງຄົນເດ.
ອາຫານບ້ານເຮົາກໍນີ້ແຫຼະ ປົ່ນປາດຸກນາ
ບ້ານນອກບ້ານນາ
ນີ້ກໍຜັກ. ລູກກໍຕຶກແຮແຕ່ເຫິງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕໍ່ໄປພຸ້ນລະ.
ເຂົ້າໄປແລ້ວ. ເອົາເລີຍ. ດີໃຈ.
ໜ້າຮັກເນາະ.
ເອົາໄປດູເລີຍຄ່ະ.
ວ່າປາດຸກເລີຍ. ມີຄົນກັກໂຕເພີ່ມບໍ່? ມີຄົນມາຈາກປະເທດໄທບໍ່? ມາເພີ່ມຈ້ະ ເຮໂລລິໂກ້กี่เขา
ໄດ້ທີ່ຂ້າວເມື່ອ
ທຸກໆບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ກັກໂຕເບິດ.
ເຈົ້າມາແຕ່ໄທເບິດ.
ແຕ່ວ່າເມືອງສອງຄອນເພິ່ນຍັງຖືເບົາ ກໍຄືເຂົາເຈົ້າມາຈົນສອງສາມມື້ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າໄປເລາະຮອບທີ່ ກໍຈະໄປກັກໂຕໂອ້ຍ.
ບໍ່ໄຫວເນາະ.
ແຕ່ວ່າເມືອງໄຊບົວທອງເຮົານີ້ ບໍ່ໃຫ້ມາຮອດເຮືອນ.
ມັນຢ້ານ.
ເຮືອນຍັງບໍ່ໃຫ້ມາ ມັນບໍ່ຄົບ 14 ວັນ.
ກັນໄວ້.
ໂລກເອີຍ ມັນຫາຍແຮງ. ນ້ຳຮ້ອນເຮົາກະຕົ້ມສົດແລ້ວ.
ໃຊ່ ໝົດຕິ.
ເຮົານະກິນນ້ຳຮ້ອນພີ່ນ້ອງ ກິນນ້ຳຮ້ອນທຸກໆເຊົ້າ ກັນ ທຸກໆແລງ.
ກັນຢ້ານບໍ່?
ກໍຢ້ານໄວ້ກ່ອນຢູ່ດອກ ເພື່ອຄວາມປອດໄພ.
ต้มน้ำขิง บางคนก็จะต้มน้ำกระเทียม
ใส่บ่กระเทียม
ถ้ารสชาติมันสิแปลกๆมันจะ เขาจะกินบ่ได้
มันก็หอมแบบของไทยตำแหละ
กินเอาหรอก ยามมันออกแปลกๆมันจะกินบ่ได้ น้ำกระเทียมบ่เคยเกิดไปแล้วเลย
เจียวคืออยู่เนาะ เจียวค่ะ
คือกับอาหารนะพอสูอยู่ แต่ว่าต้มกินกับน้ำ เดี๋ยวต้มเป็นน้ำนะ บ่ไหว กินแบบมันฮ้อนเลยพี่น้อง แบบไหลลงไป ดาดแต่คอลงโลด <laughs> ซื้อปลานิลมาแต่ตลาดหน่อย กิโลละ 20,000 หรือว่า 20,000 กีบ แล้วพังเบิ่งมื้ออื่นทั้งที่สิได้เผา อาหารเฮาก็ได้ ไปตลาดก็บอกของเรา เพิ่นมาซื้อแท่งน้ำเพิ่น ไปนำ ไปโบกรถให้เพิ่น
อะไรนะ
ทางน้ำนะ 8,000 กว่าบาทเนาะ แท่ง
หมูแล้วไหนบอก
ไปตามเอาบ่มี
อันใส่นะ
ลุงเอาข้ามเพิ่นให้กัน
ไป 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 ภาพ ไป ไป ไป
ไปนำกัน คันบ่มาว่าสิห้ามขึ้นรถว่าซั่น แล้วเขามาสุดท้ายแล้วเขามา
เอาก็เลยเมื่อ
ไก่น้อยเนี่ย
ไก่งอกไป
เจ้าไก่งอกไปแล้ว จ้ำกับขักหมูหน้าแจ่ว กำข้าวพี่น้อง แจ่วนะ
นะ พี่จะดู
นะ กินข้าว
กินข้าวเนี่ย
โอ้ย
มาไหม มาไหมกี้
มันเข้มข้นนะ
อย่า
คน
กินข้าวไหม
กินนั่นแล้วว่าอยู่ข้าวพอดี
เข้าไป
ปดนะ
คุณปลา
สำหรับพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้า
ลืมกดไลค์กดแชร์
บ่าวกี้เพิ่นว่าใส่บ่ฮู้นี่ มันแต่ละบ้านบ่
แต่เรา
สำหรับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเอากินกี้
ติดตามด้วยพี่น้อง